สวัสดีครับนะครับ ก็เปิด ถ้าผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาหน้าตานี้นะฮะสำหรับนี้ก็เป็นการ new project ซึ่งการทำโปรเจกต์ใหม่นะครับ การสร้างวิดีโอใหม่ นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราเคยตัดต่อแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยากแก้งานก็คลิกตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ ผมก็จะพาตั้งค่าก่อนนะครับ new project นะครับสำหรับอันแรกขอให้ตั้งชื่อนะฮะก็ ผม00แล้วกัน03ตัวนะครับ ก็ตั้งชื่อไปนะครับ ตามที่เราจะตั้งชื่อไฟล์งานเรานะฮะตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราว่าเซฟตรงไหนนะครับผมก็เซฟเลือกได้นะครับ มีเดสก์ท็อปต่างๆในคอมพิวเตอร์เรานะครับ ผมก็เลือกไว้ที่วิดีโอแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะมาตรงนี้นะครับ ช่องแรก General นะครับ โอเคนะฮะช่องที่ 2 ตรงนี้ก็เป็นค่าต่างๆ ที่เราไม่ต้องไปตั้งอะไรมันนะครับสำหรับผมก็ไม่ได้ตั้งก็ตามค่านี้เลย นะครับ อันนี้ผมก็ตามนี้เลยไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรนะครับ อันแรกนะครับมันจะให้เราเลือกว่าเราจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผลหรือทำงานด้วย อะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ให้มันทำงานด้วย GPU นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำก็ตรงนี้เลยฮะ GPU เนี่ยมันจะทำงานเร็วนะครับ อันที่ 2 วิดีโอตรงนี้นะครับ ไม่ได้เลือกอะไรเลยครับ ตรงนี้เลยนะฮะ อันที่ 3 Audio นะครับ Audio ก็ไม่ได้เลือกอะไรนะครับ อันที่ 4 นะครับ อันสุดท้าย ตรงนี้ที่แรกนะคะ ถ้าโปรแกรมของใครที่เปิดขึ้นมาใหม่ๆ มันก็จะเป็น DV เฉยๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ตั้งค่าเป็น HDV นะครับ กดที่เข้าไป กดโอเคครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ความเร็วความช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาตรงนี้ขึ้นมาครับทำให้เป็นหน้าตาการตัดต่อนะฮะ ปกติข้างบนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น editing ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของใครไปขึ้น color ตรงนี้นะฮะก็จะมีแถบสีขึ้นมานะครับ ตรงข้างๆ ตรงขวามือตรงนี้นะฮะ color นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ตัดต่อเราก็กดเรายังไม่ได้ย้อมสีนะครับขออภัยด้วยแล้วก็กด editing ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะ import ไฟล์งานขึ้นมา เราต้องสร้าง sequence งานขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ new นะครับ มาที่ sequence ครับ หรือว่า Ctrl N ก็ได้นะครับ ปึ้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีค่าให้เราเลือกมากมายเลยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราขี้เกียจตั้งค่าเราก็มาที่ HDV ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะมีค่าให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ 1080i นะครับ จนมาถึง 1080p นะครับ ก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจตั้งค่านะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ไปซีเรียส แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากตั้งค่าเองนะครับ ให้มันตรงตามกล้องนะครับ แล้วกดมาที่ setting ครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะให้เราเลือกนะฮะ ตรงนี้ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับสำหรับผมก็ค่าตามกล้องเนี่ยผมตั้งเป็น 1080 เนาะ Full HD นะครับ ผมก็เลือก ตรงนี้ก็จะเป็น frame rate นะครับ frame rate คุณตั้งเท่าไหร่ล่ะนะฮะในกล้องก็อาจจะ 50 เฟรมหรือว่า 60 เฟรมเนี่ย อันนี้ก็สามารถคีย์เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ ตรงวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดวิดีโอแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอาตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้ตั้งค่าอะไร ตรงนี้ก็ 29 เฟรมนะครับ Audio ก็ 48,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็ตามปกติเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะสังเกตว่าค่าปกติที่ผมตั้งมาในกล้องอ่ะมันมีตามนี้อยู่แล้วนะครับ ในกล้องเนี่ยผมตั้งค่ามาFull HD นะครับที่ 29 เฟรมอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดคุณนะครับต้องการเยอะกว่านั้นคุณก็ คลิกเลือกตรงนี้นะฮะ ปึ๊บนะครับ ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ ทั้ง Sony นะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วผมก็เลือกนี้แล้วกัน นะครับ นี่คือการตั้งค่า setting นะครับ โอเคครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องการจะ save preset นะครับ save preset แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ save preset กดตรงนี้นะฮะ ปึ้งเข้าไป มันก็จะให้เราตั้งชื่อ preset ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เดี๋ยวผมลองตั้งเป็น preset นะครับ full นะครับ 30 นะครับ 30 ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดผมไม่ขอใส่ ก็กดโอเคนะครับ แล้ว preset เราเนี่ยมันก็จะ มาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหม ผมตั้งไว้หลายอย่างเลยนะครับ Full HD 59 เฟรมนะครับ แล้วก็ Full HD ที่ตั้งใหม่ตรงเนี้ยนะฮะ 30 เฟรม แล้วก็อันสุดท้ายก็ Full HD นะครับ 50 เฟรมเหมือนกัน เห็นไหมฮะ มันจะมาขึ้นตรง custom เวลาเราเปิดหน้าโปรเจกต์แบบเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าลองเข้าไปใหม่ นะครับ ตั้งค่า new sequence นะครับ Sequence เราก็เลื่อนมาที่ custom ตรงนี้เลยฮะ คลิกสามเหลี่ยมเล็กๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เราตั้งค่าเมื่อกี้ ครั้งต่อไปเราก็กดมา custom แล้วกด double click ตรงนี้ไปเลย นะครับ โอเคนะครับ double click เข้าไป มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะฮะ นี่คือการตั้งค่าเบื้องต้น ต่อไปค่อยจะเป็นการ import ไฟล์งานเข้ามาครับ เช่น ปึ้ง import ไฟล์งานเข้ามาแบบนี้ฮะ ขออนุญาต import วิดีโอสัก1วิดีโอแล้วกันนะครับ นะครับอ่ะเอาวิดีโอนี้แล้วกัน นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ คอมพิวเตอร์อาจช้านะครับ เมื่อเรา import ไฟล์งานเข้ามาทุกครั้งนะครับ อย่าลืมกด Ctrl Save นะ Ctrl S นะครับ <laughs> ขอโทษทีครับ เพื่อเป็นการเซฟงานทุกครั้งครับ ก็ลากมันเข้ามาครับ เห็นไหมฮะ ลากมันเข้ามาตรงนี้ครับ นะครับแล้วการตั้งค่า sequence เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับมันมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่า sequence เนี่ย ให้ตรงกับค่ากล้องเนี่ยนะครับเวลาที่เราลากวิดีโอเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับวิดีโออาจจะเล็กอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมา เคลียร์วิดีโอแบบจับลากให้มันเต็มจอทุกๆอันทุกๆอันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับสมมติเราตัดต่องานเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะไปมัวนั่งแบบ ค่อยๆขยายวิดีโอหรือว่าวิดีโอบางครั้งมันก็มาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะ เราก็ต้องมานั่งทีละอันทีละย่อขยายให้มันพอดีกับจออย่างเงี้ยครับนี่คือการที่เราไม่ได้ตั้งค่า sequence เพราะฉะนั้นการตั้งค่า sequence ให้ตรงกับ ค่ากล้องที่ถ่ายมาอย่างเช่น ขนาด 1080 หรือขนาด 720 อะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันก็จะสะดวกสบายตรงที่ว่าเวลาเราลากวิดีโอมาใส่อย่างเงี้ยมันก็จะพอดีนะครับไม่ต้องมานั่งยืดหดขยายวิดีโอทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยฮะ ยืดหดบางวิดีโอเข้ามาก็แค่เนี้ยเราต้องมานั่งขยายทุกคลิปทุกคลิป นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการตั้งค่า sequence แล้วก็เซฟไว้เนี่ยเราก็จะหมดปัญหาในเรื่องการตัดต่อวิดีโอที่มันเยอะๆนะครับมาเราก็จะไม่ต้องมานั่งปวดหัวทีละอันทีละอันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่าวิดีโอเบื้องต้นนะครับแล้วก็ Import ไฟล์งานเข้ามานะครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ